คุณที่กำลังร้องไห้ อย่าเพิ่งคิดว่าทุกอย่างจบแล้วหอไพ่ชุดนี้กำลังบอกว่า หลังจากความเจ็บปวด จะมีเส้นทางใหม่ที่สว่างไสวรอคุณอยู่ ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมการร้องไห้ครั้งนี้คือก้าวสำคัญของชีวิตคุณ นี่คือจุดสิ้นสุดของบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต คุณผ่านช่วงที่ยากที่สุดแล้ว และกำลังจะปิดฉากความเจ็บปวดเพื่อเริ่มต้นรอบใหม่ที่ดีกว่า 10 เหรียญสิ่งที่รอคุณอยู่คือความมั่นคง ความรัก ความอบอุ่นจากครอบครัว หรือความมั่งคั่งทางการเงินที่คุณจะสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง Death ไพ่ใบนี้ย้ำว่าความสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไม่ใช่จุดจบ แต่คือการปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ เพื่อให้สิ่งใหม่เข้ามา Eight of Wands คุณจะกลับมามีพลัง มีไฟและแรงบันดาลใจอีกครั้ง กับโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเส้นทางใหม่ๆกำลังจะเริ่ม Knight of Swords คุณจะกล้าลุกขึ้น เคลื่อนไหวและเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจมากกว่าเดิม คราวนี้คุณจะไม่หยุดเพราะความกลัวอีกแล้ว การร้องไห้ของคุณไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณบอกว่าคุณกำลังล้างทางให้กับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาจักรวาลกำลังผลักคุณไปสู่เส้นทางที่ใช่จริง ๆ ถ้าคุณเชื่อว่าการร้องไห้ในวันนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นพลังให้คุณในวันพรุ่งนี้ ลองพิมพ์คำว่า ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่ไว้ในคอมเมนต์นะครับ เพื่อยืนยันพลังให้จักรวาลรับรู้